สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Subway Surfer นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ผมเล่นไปนิดนึงแล้วเนาะ เพื่อทดสอบความแหลกนะครับ ว่ามันแหลกไหม จะอัพ แบบจะอัพคลิปได้ไหมอะไรอย่างนี้นะ จะทำคลิปได้หรือเปล่า ความแหลกประมาณนี้ โอเคนะครับ มันปรากฏว่าไม่แหลกเลย เพราะฉะนั้นผมจะมาทำคลิปนะครับ โอเค อุ้ย โอเค สเก็ตบอร์ด โอเค teleport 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 มันดีอย่างนี้นี่เอง อู้ ลืมเก็บอะไรนะ มองไม่ทันนะครับ เพลงแบบใหม่ก็มันดีนะครับ เพลงแบบเก่าก็ เพราะดีนะครับ แต่ว่า เพลงแบบใหม่นี่มันแบบมันกว่า แล้วดูดิ ผมกระโดดแบบ ปกติมันกระโดดได้แค่ครั้งเดียวอะแต่เนี่ยเห็นไหม ผมกระโดดไปสูงแค่ไหนก็ได้อะ ไม่เอา เราจะไม่กระโดดสูงมาก เพราะว่ามันเปลืองไอ้นี่ เปลืองแม่เหล็ก เดี๋ยวแม่เหล็กมันจะหมดฟรี เราไม่ได้ใช้ หมดแล้วแม่เหล็ก อุ้ย teleport มาแล้ว teleport จุ๊บ เอ้า ไม่ทัน เยี่ยม 1 2 3 4 5 6 7 ไป teleport อ้าว 1 2 3 4 5 6 7 ไปละ โอเค คือผมจะบอกเทคนิคนะครับ ก็คือ เวลาที่สเก็ตบอร์ดเราหมดหรือว่าเราชนเนี่ย พอชนปุ๊บมันระเบิดปั้ง พอปั้งปุ๊บ เราก็นี่ 1 2 3 4 5 6 อ่ะ เดี๋ยว ดูนะ 1 2 3 4 5 6 วิที่ 7 กดเลย นี่เห็นไหม สเก็ตบอร์ดมันจะมาพอดีนะครับ อ่ะ ให้ดูอีกรอบ 1 2 3 4 5 6 นี่เห็นไหมมาพอดีเลยสเก็ตบอร์ด teleport ดูนะ เนี่ยเห็นไหมปกติเมื่อกี้ควรจะตายไปแล้วนี่ เมื่อกี้อ่ะมันควรจะตายไปแล้ว แต่ว่าไม่ตายเพราะเรามี teleport นะครับ เรามี teleport นั่นเอง โอเค มีเหรียญ เมื่อกี้อะไรมองไม่ทัน น่าจะแม่เหล็ก เอ๊ะ หรืออะไร ไม่แน่ใจ ก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปเรื่อยๆ แม่เหล็กพลาดอีกแล้ว ตู้ม1 2 3 4 5 6นี่เห็นไหมสเก็ตบอร์ดมาแล้ว คือ teleport มันเร็วอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้เป็น bug เลย น่าจะ bug แม่เหล็กแม่เหล็ก คลิปนี้ก็ไม่แน่ใจจะอัพวันไหนนะครับ <laughs> แต่ก็น่าจะ ไม่เกิน2วันแหละ เดี๋ยวผมก็อัพแล้ว วันจันทร์มั้งนะครับ ทุกคนก็รอดูเลยนะ วันจันทร์ โอเค ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิป ผมขอเปิดอะไรนิดหน่อย ที่จริงไม่จำเป็นหรอก เพราะผมใช้โปร <laughs> โกงนิดนึง แต่ก็ มันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ มันก็สะดวกดีนะ โอเค ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> โอ้ ดูสกอร์ 857,669 เหรียญ 5,924 นู่น โอ้โห เป็น 6,000 นะ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ดูดิครับ <laughs> ดูดิครับ โอเค เรื่องตัวละครมาดูกันนะครับ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไร <laughs> โอเค นี่ อันนี้ โอเค ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย